สวัสดีค่ะทุกคนมินเองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะคะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นี่อยู่บ้านมาได้ประมาณเกือบ3 อาทิตย์แล้ว ก็ยังปรับตัวอยู่ มื้อเช้า7 โมงเช้าค่ะ แล้วก็มื้อเย็นประมาณ4 โมงเย็นนะ ก็ทำยังไงฉันถึงจะชินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมว่าชีวิตในวัยเด็กนะ เติบโตมายังไงทำไมเป็นคนแบบนี้ เอาไม่ใช่นะ ว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง แล้วก็มินไปโรงเรียนที่ไหน แล้วก็ในตัวอำเภอนางรองอ่ะตอนเด็กๆอ่ะชอบไปแว้นที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพาไปชมนะขำๆแล้วกันนะ EP นี้ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆบ้านก่อนละกัน คือจะบอกก่อนว่าบ้านอะ renovate ไปเยอะมาก เพราะคุณพ่อเป็นคนชอบสร้างนู่นสร้างนี่ในตัวบ้านตอนนี้มีประมาณ 3,800 ห้องนะคะ ก็เป็นโฮสเทลย่อมๆผู้เล่นนะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เรียกว่าชื่อห้องยอดละอองก็เป็นชื่อของคุณตาคุณยาย นะ เพราะว่า ตอนคุณตาเสีย ก็เหมือนแบบทำเป็นที่ระลึกประมาณนี้ ทำไรอะ่ะ ดูหนังละสิ สวัสดีค่ะ นี่คือคุณครูนพดลนะคะ คุณพ่อเอง แล้วนางก็ดูหนังอยู่ หมู่บ้านที่มินอยู่นะคะ เรียกว่าหมู่บ้านทุ่งแหลมนะ ก็คือพูดง่ายๆก็เป็น ทางผ่านเข้าตัวจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสวนของแม่นะ ข้างหลังเป็นบ้านยายนะคะ ขายของชำ ทำไมฉันต้องออกมาตอนบ่ายโมงเนี่ย แดดร้อนมาก คุณแม่ก็ปลูกผักนะ เล่นๆของนาง แต่ว่าก็ได้กินจริงอยู่เด้อ เดี๋ยวเราเดินไปบ้านยายกัน ก็จริงๆก็ตรงกันข้ามกับบ้านของมินนั่นเองนะคะเยื้องๆกัน ร้อนมาก คือแบบแล้วตอนเนี้ยมาอยู่ที่เนี่ยบอกก่อนว่า ปัญหาผิวอะเยอะมาก คือ หน้าแบบใครมีครีมอะไรแนะนำบอกด้วยนะ เพราะว่าแบบต้องฟื้นฟูสภาพ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เหมือนอยู่แบบขนาดนั่งอยู่ในห้องยังรู้สึกว่าตัวเองแบบผิวคล้ำขึ้นอะนึกออกปะ นี่เป็นบ้านคุณยายนะคะนางก็จะขายของชำจริงๆแวะง่ายมากเลยติดถนนใหญ่นะ ผ่านมาก็อย่าลืมมาซื้อนะ นี่ก็จะเป็นสมาคมแม่บ้านนะคะ ทุกคนอยู่นะคะ อันนี้เป็นคุณแม่ค่ะ คุณป้าแล้วก็คุณยายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปในตัวอำเภอนางรองกันนะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 8 นาทีเท่านั้นค่ะ ทุกคนตอนนี้มินก็อยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลนางรองสังฆกิจอนุสรณ์นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียน ระดับประถมนะคะ ที่มินเคยเรียนนะ ก็เฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันนะ แบบป้ายเป้ยเขาอลังการนะ เลิศอยู่ ทุกคนเห็นต้นฉำฉาที่อยู่ข้างหลังมินปะคะ คือจริงๆ ตรงนี้เป็นจุดนัดพบ คือตอนเย็นอ่ะเราจะต้องมารอที่ต้นฉำฉาทุกวัน แล้วพ่อกับแม่ก็จะมารับตรงนี้นะ เออจำได้เลย
เดี๋ยวเราไป ที่โรงเรียนมัธยมนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน
จะบอกว่าโรงเรียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ ดีมาก มินก็เรียนที่นี่อยู่ 6 ปีนะคะ เรียนสายวิทย์คณิตนะ อันนี้ถือเป็นอาคาร 6 ชั้นนะคะจำได้แต่ก่อนต้องเดินขึ้นไปเรียนวิทยาศาสตร์ คือตอนนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนอ่ะเราจะเข้าแถวตรงนี้เลยอ่ะ หน้าเสาธง แล้วก็แบบจำได้ร้อนมาก ตอนนี้ก็ร้อนนะ นี่คือส้มตำป้าอ้อย แกจะบอกว่าส้มตำป้าอ้อยนี่คือ ฉันต้องมาแบบว่า นี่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  สั่งตรงรั้วโรงเรียนตรงนี้นะ แล้วก็ยืนรอคิวเว้ย แล้วก็จะมีนี่ด้วยอะไรเขาเรียกเฉาก๊วยปะเออ ด้วยแอบสั่งเดินไปซื้อลูกชิ้นกันนะคะ เจ้านี้มีตั้งแต่มิ้นแบบ ตั้งแต่อยู่ประถมกับมัธยมอ่ะ แต่จริงๆมันมีร้านลูกชิ้นหลายร้านมากหน้าโรงเรียนนะ แต่ว่าอันนี้ก็ที่แบบซื้อง่ายนะ อันนี้เป็นร้านป้าอืดนะคะ ลูกชิ้นแดงในตำนานนะคะ แล้วก็แบบชุบแป้งทอดอันนี้คือเด็ดโคตร ตอนนี้มินก็อยู่หน้าร้านส้มตำอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วตอนพอเลิกเรียนแล้วก็เดินออกมากินกันนะก็คือ ตะโปยโปละหองนั่นเองนะ แต่ก่อนจำได้ว่าต้องไปซื้อแบบว่าขนมจีนจากตลาด แล้วก็เอามากินที่ร้านด้วยความประหยัดเนาะเด็กนักเรียนอะจำได้
ได้ส้มตำกลับกินที่บ้านแล้วจำได้แต่ก่อนครกละ10 บาทเองถูกมาก
แวะซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเป็นร้านที่แบบว่ากินตั้งแต่เด็กเวอร์แล้วคือแบบเป็นข้าวเหนียวมูนที่อร่อยที่สุดในโลกเอาพูดจริงๆนี่คือไม่เวอร์ใครมานางรองต้องรู้จักเจ้านี้นะ หมดเร็วทุกวันเลย ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ของกินเพียบเลยจ้า ก็เดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่ง ร้อนมากนั่งในรถเปิดแอร์แป๊บหนึ่ง anyway ก็มีหลาย ๆ ร้านนะจริง ๆ แล้วที่อยู่แถวโรงเรียนแต่ว่าบางร้านก็ปิดไปแล้ว หรืออาจจะย้ายไปที่อื่นนะถ้าใครรู้ location ก็ช่วย inbox มาหามินหน่อยนะคะ ก็ชีวิต childhood ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยู่ระหว่างโรงเรียน บ้าน แล้วก็แอบหนีเที่ยวบ้างเล็กน้อยนะ แล้วก็ตอนมหาลัยมินก็ย้ายไปเรียนที่กรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวในตัวอำเภอนางรองนะว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอาหารอะไรอร่อยๆเดี๋ยวจะพาไปกินนะจ๊ะ bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ